นี่นะครับเป็นพระพิมพ์พนมมือนะครับ พระพิมพ์พนมมือสองหน้านะครับ พระพิมพ์พนมมือสองหน้านะครับ จริงๆแล้วพระพิมพ์พนมมือเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ยุคหลวงปู่เอี่ยมมานะครับ ก็คือ ยุคหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนะครับ ท่านก็จะมีลักษณะการสร้างนะครับ พระปิดตาพิมพ์พนมมือเนี่ยก็จะมีสองลักษณะนะครับ เป็นพิมพ์ หน้าเดียว พิมพ์พนมมือครึ่งซีกหน้าเดียว แล้วก็พิมพ์ประกบสองหน้าแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ในยุคของหลวงปู่กลิ่นก็มีการสร้างนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ แต่เนื้อนะครับ เนื้อหานะครับ ก็จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ก็คือเป็นพระที่สร้างในช่วงยุคปลายของท่านแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์พนมมือสองหน้าจะเห็นลักษณะของตะเข็บนะครับ ตะเข็บเนี่ยแบ่งครึ่งนะครับ ตะเข็บ